ก็ต้องครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้ก็ไปอยู่กับผมบาบูกันในรายการ OPZ TV ฮะ อยู่กันในเกม Dota ทูอีกแล้วนะย้ำว่าอีกแล้ว <laughs> สำหรับเกมนี้เนี่ยมากันจริงๆเลยนะครับนะก็หลายต่อหลายคนก็คงจะรอคอยกันนะครับให้ บ่าวบูมเนี่ยลงคลิปเนี้ยทีนะครับนะเพราะว่าไอ้ไอ้พวกที่มีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น <laughs> สำหรับคลิปนี้นะฮะก็มีกล่องใหม่เข้ามานะครับมีกล่องใหม่เข้ามานะฮะเห็นไหมฮะนี่ตรงนี้เลยนะเดี๋ยวบ่าวบูมกดให้ดูก่อนละกันนะครับอ่านี่ฮะมีกล่องใหม่เข้ามานะครับอันนี้นะฮะเป็นกล่อง Boston Major นะครับขั้นสามนะฮะขั้นสามนะครับที่บ่าวบูมลงไปเนี่ยก่อนหน้านั้นนี่คือขั้นสองนะครับที่เป็นจักรนัทนะฮะเออนั่นก็อวดควรเหลือเกินนะครับนะบ้านแทบจะพังนะครับนะเปิดไม่ได้สักทีสัตว์เอ้ยนะฮะนี่ก็เป็นกล่องขั้นสามที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับมีอะไรเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูกันเลยนะอ่านะฮะโอ้โหอลังการงานสร้างเหลือเกินนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จัดไปทั้งหมดสิบห้ากล่องอีกแล้วนะครับกี่คลิปกี่คลิปก็สิบห้ากล่องทุกทีนะครับพันกว่าบาทนะสำหรับคลิปนี้ก็เติมไปโอเคเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของตัวแรกกันเลยครับตัวแรกฮะตัวแรกนะครับ Ember Spirit นะฮะ Ember Spirit นะครับแล้วก็มาในมาดของนักรบทะเลทรายนะฮะถือพระด้วยนะครับเอาไว้สำหรับเอ่อกรีดยางแต่บ้านผมเนี่ยเขาเอาไว้กรีดยางนะมีดปะนี้ <laughs> นะครับใส่ชุดกรีดยางด้วยนะครับนะเออกรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในโดตาทูอันนั้นนั่นน่ะ <laughs> นะครับแล้วก็สังเกตได้ว่าจะเป็นเหมือนกับนี่นะฮะชุดของเขานะครับก็จะเป็นเหมือนกับเอ่อไปกรีดยางไปตัดอ้อยนั่นแหละนะฮะก็จะมีลวดลายของเขานะฮะมีแบบตรงนี้ทันสมัยเล็กน้อยนะช่วงประมาณช่วงอกนะฮะแล้วก็เมื่อเราทำการแสดงแบบผสมผสานครับ อ่าก็จะมีเป็นเหมือนกับเอ่อเป็นฝุ่นควันขึ้นมานะครับบางคนอาจจะมองเป็นตดนะแล้วก็ตรงนี้นะฮะด้านหลังเห็นไหมด้านหลังก็ตัวอักษรของเขาไม่รู้อ่านว่าอะไรครับใครอ่านออกก็ช่วยอ่านทีนะเออก็จะมีแบบก็พิบปุ๊บปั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 บขึ้นมาด้วยนะครับก็ถือเป็นอะไรที่แบบว่าสวยพอสมควรนะสำหรับกล่องขั้นสามนี่บ่าวบูมยังไม่ได้เปิดเลยฮะเพิ่งเปิดซิงกล่องเลยครับนะซื้อมาปุ๊บก็จัดเลยนะครับนะอ่าโอเคไปเราไปเลยกันอีกตัวดีกว่าครับตัวต่อไปนะฮะ Templar Assassin นะ Templar Assassin นะครับมาสุดยอดอีดอกกระโดดทีเดียวตายนะครับก็เป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหทำมาได้แบบอืมแหมสวนเว้านี่สุดยอดเลยนะเธอนะ แหมเลยดูเซ็กซี่แล้วดูเซ็กซี่นะก็ Templar Assassin นะฮะข้างหลังก็จะเป็นเหมือนกับเออเป็นผ้าคลุมผ้าคลุมเล็ก ๆของเขานะกลางหลังนะแล้วก็มีแบบลวดลายออกไปอย่างนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบสวยครับแต่ว่าตรงตรง พี เอส ไอ Blade ของเธอเนี่ยนะครับจะไม่มีแบบไม่มีอะไรโดดเด่นมากนักนะฮะแล้วก็มีหนังสือติดด้วยนะครับนะเอาไว้อ่านนะครับเป็นคู่มือการเดินป่านะแล้วก็ด้านหลังครับเวลาเราทำการกดแสดงแบบผสานครับอ่านะก็จะมีเหมือนกับเป็นกลีบออกมานะครับเป็นกลีบกุหลาบนะครับนะอยากปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกก็ถือว่าสวยนะก็ถือว่าสวยแต่ถามว่าอยากได้ไหมไม่อยาก <laughs> ไม่อยากกล่องแบบนี้นี่ไม่อยากได้ โอเคครับเราไปเลยตัวต่อไปกันดีว่านะครับตัวนี้นะฮะ Lich Lich นะครับนะก็โอ้สุดยอดฮะดีไซน์ออกมาได้อย่างน่ากลัวเลยนะครับสำหรับ Lich นะฮะมีแบบว่าเป็นเหมือนกับเครื่องตึงด้วยฮะตึงตึงตรงตาไว้นะเป็นเหมือนนักโทษนะครับผสมอะไรสักอย่างหนึ่งนะแล้วก็จะมีเป็นตรวนที่มือนะฮะแล้วก็ถือลูกแก้วดราก้อนบอลอยู่นะครับแล้วก็จะมีผ้าคลุมของเขานะครับมีมีตีนโผล่มาด้วยนิดนึงนะก็ถือว่าสวยนะเมื่อเราทำการกดแสดงแบบผสมผสานครับนะผสานเอฟเฟกต์แล้วนะครับเปลี่ยนตรงหนังสือนะหนังสือนะฮะมีกลีบอะไรเล็กๆออกมานะครับเป็นละอองขี้เถ้าของเขานะแล้วก็จะมีแบบออโรราเล็กๆน้อยๆนะก็ถือว่าสวยนะแต่ว่ามันก็มันก็แลดูธรรมดาไปหน่อยนะครับถามว่าอยากได้ไหมก็ไม่อยาก ไม่อยากอีกแล้วนะไม่อยากได้ไม่สนใจฉันไม่แคร์นะมาถึงนี่ฮะ Bloodseeker นะฮะโอ้โหสีนี่มาแบบจี๊ดจ๊าดสะใจมากเลยนะสำหรับ Bloodseeker นะครับปกตินี่ต้องมาแบบโทนสีแดงนะนี่มาโทนสี <laughs> สีสันอลามแท้นะก็สวยนะเออมีด Bloodseek สวยแล้วก็จะมีเป็นขนนกฮะด้านหลังก็จะเป็นเหมือนกับแท่นติดอะไรสักอย่างหนึ่งนะแล้วก็จะมีพระเตียวนะหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มีเล็บของเขาด้วยนะครับเล็บขบนะโอเคเราก็เมื่อเราทำการแสดงแบบผสมผสานนะ <laughs> นะตรงนี้นะฮะตรงดวงตาก็จะมีออร่าไฟขึ้นมานะครับนะถามว่าเท่ไหมมันก็เท่นั่นแหละแต่ถามว่าอยากได้หรือเปล่าไม่อยากได้อีกแล้ว ไม่อยากได้เลยบอกตรงๆไม่อยากได้แม้แต่นิดเดียว <laughs> ตัวต่อไปนะ Winter Wyvern นะครับเรา Winter Wyvern นะครับ Wyvern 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 ดูฮะดูดีไซน์เขาแล้วก่อนนะครับมาดูด้านหลังก่อนเลยนะครับเป็นหางเรียวยาวลงมานะครับมีขนอะไรของ Wyvern นี่แหละนะครับเล็กๆน้อยๆแซมอยู่นะแล้วก็ปีกอยู่นิ่งๆสิกูจะได้อธิบายนะแล้วก็ดูตรงหน้าครับส่วนตรงหน้าเนี่ยก็จะมีเป็นหนามขึ้นข้างบนด้วยเป็นเขาสองอันนะแล้วก็จะมีเป็นเหมือนกับนอใช่ไหมเป็นนอเออนะครับเมื่อทำการกดผสมผสานเอฟเฟกต์ครับนอไอ้จ้าลังกาเหยียดฟอร์มสุดยอดมีความเตมีความเตนะครับนะตรงนอของมันนี่ก็จะมีแสงนะครับเหมือน lightsaber นะครับแล้วก็มีไอความเย็นนะ Winter Wyvern นี่ก็คือพูดง่ายๆ Winter ก็แปลว่าหนาวนั่นแหละครับ Wyvern ก็ Wyvern ก็มันเหมือนมังกรแต่มันก็ไม่ใช่มังกรนะครับมันเหมือนกับเออ ช่างช่างมันแล้วกัน สำหรับตัวต่อไปนะครับนะถือว่าบ่าวบุ่มเล็งเล็งไว้ก็คือ Undying นะ Undying นะครับมันเป็นตัวจริงๆมันเป็นฮีโร่ favorite ของบ่าวบุ่มเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้นะสุดยอดเลยครับนะดูด strength นะท่าดึงดูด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 จนเลือดนี่ตั้งกับคีบเลยนะครับยิ่งออกกระทากว่ามานะครับแล้วโอ้โหดูด strength ทีละสิบนี่สุดยอดตังเปล่าแห่งความขี้โกงเลยนะครับตัวนี้นะนะครับก็เป็น Undying นะฮะสังเกตได้ว่านี่ฮะเห็นไหมโอ้ยสุดยอดเลยครับนะทำดีไซน์ออกมาได้โคตรน่ากลัวเลยครับเหมือนกับทหารที่สูญเสียชีวิตในสงครามแล้วก็ถูกเอ่อรังสีอะไรสักอย่างนะครับทำให้กลายเป็นซอมบี้นะฮะดูนะฮะเออมีแสงตรงนี้ฮะด้านหน้าตรงแขนนะครับก็จะมีแสงของเขานะแสงเขียวๆแล้วก็มีตรงตรงหัวอันหนึงนะครับเป็นหนามออกมานะฮะซึ่งสำหรับ Undying เนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะครับเวลากด ulti เนี่ยร่าง golem ของเขาจะเป็นอย่างนี้ <laughs> โอ้ยเฮียแม่งอยู่โคตรอุบาทจังไรเลย <laughs> <laughs> อยู่เหมือนในพวกปรสิตเดรัจฉานนะครับนะอยู่เหมือนเออมันมันก็เหมือน <laughs> เหมือนเหมือนอะไรบางอย่าง <laughs> ไม่ไม่พูดครับไม่ดีไม่ดีไม่เอา <laughs> ก็ก็มีน้ำออกมาด้วยนะครับนะเออก็ก็เป็นน้ำก็น้ำนั่นแหละนะไม่รู้น้ำอะไรนะครับกินเอาเองละกัน <laughs> นะก็จะเป็นสองร่างนะครับนี่ก็คือร่างแรกนะฮะแล้วก็คือร่างสองนะครับสำหรับน้องๆบอกว่าแล้วร่างปกติเป็นยังไงนะครับร่างปกติก็จะเป็นอย่างเงี้ยอ่ะก็จะเป็นอย่างนี้นี่คือร่างปกติของเขานะครับแล้วก็เวลาเปลี่ยนเป็นโกเลมก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะมีไส้ไหลออกมานะครับแต่ว่าเซ็ตเซตที่เราจะซื้อเนี่ยนี่นะเปลี่ยนเป็นเอ่ออะไรไม่รู้มีน้ำไหลออกมาด้วยนะครับปรสิตเดรัจฉานนะครับราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะในตลาดห้าร้อยบาทใช่ไหมน่าจะห้าร้อยบาทแหละเออ ห้าร้อยสิบเจ็ดจุดเก้าสาม บาทนะครับอาจจะมีเพิ่มมีลดก็แล้วแต่ว่าคนจะเปิดได้ยากเปิดได้น้อยนะครับโอเคเรากลับไปที่กล่องของเราแล้วกันนะสำหรับตัวต่อไปนะครับนี่แหละสุดยอดทางพลาวแน่นอนนะครับ Shadow Fiend <laughs> Shadow Fiend หรือว่า Nevermore ในดอทหนึ่งนั่นแหละครับนะหรือว่า Soul Stealer ใน HON นั่นแหละครับแล้วแต่จะเรียกเนาะสำหรับ Shadow Fiend นั้นนะฮะรู้สึกว่าจะดีไซน์ออกมาได้สวยมากนะครับโดยเฉพาะในส่วนของหัวนะฮะหัวของเขาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็นยมทูตจอมมันเอ่ออะไรบางอย่างนะครับที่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 มีแสงออกมาด้านหลังของเขาด้วยนะแล้วก็ตรงไหล่เนี่ยนะครับนะผมชอบมากเลยผมชอบตรงไหล่มากเลยครับมันเหมือน Desolator ของ Immortal ของ Shadow Fiend นะฮะคือเนี่ยเนี่ยมันจะมีเป็นตรงไหล่นะครับสีออกสวยๆของเขานะฮะ แล้วก็ตรงมือเนี่ยตรงมือนี่ตรงมือที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแต่แต่ว่าบางคนก็อาจจะชอบว่ามันเท่ดีนะครับมือมันใหญ่ดีนะก็สำหรับ Shadow Fiend เนี่ยที่ผมอยากได้เพราะว่าผมมี Arcana ของเขานะฮะ Arcana ของผมเป็นตัวนี้นะฮะนี่นี่ Arcana นะครับแล้วก็ตรงไหล่เนี่ย ในตรงตรงแขนเนี่ยนะครับมันจะเป็น Immortal เห็นไหมฮะมันจะเป็นมันจะเป็นหนามเหมือนกันเห็นไหมมันจะเป็นหนามเหมือนกันเห็นไหมเออมันจะเป็นหนามเหมือนกันซึ่งไอตัวเนี้ยมันก็มีหนามตรงไหล่เหมือนกันนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือตรงไหล่อ่ะผมผมใส่เซตนี้เข้าไปเนี่ยเซตนี้ผมมีตรงไหล่แต่ตรงไหล่ไอ้นี่มันไม่สวยนะครับเวลาเอาไป mix เซตกันมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะเออดูดูเห็นไหมมันมันทิมทิมมันทิมทิมเซตผมอยู่นะครับถ้าผมได้มาเนี่ยรับประกันเลยกูจะเอาหนามเนี่ยมาใส่ของกู <laughs> มันก็จะเกิดเป็นความเท่แบบทวีคูณ <laughs> เอาละครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยตีใจออกซิเจนในใจตัวโรคนะครับนะวันนี้เราก็จะมาเปิดกันนะ มา มาเลย Shadow Fiend Shadow Fiend มาจากคำว่าดอเด็กดอเด็กมาจากคำว่า Shadow Fiend เริ่มเลยบูม Shadow Fiend มาเลย Shadow Fiend จัดมาเลยน้องความมืดโอ้โหแม่งไปแล้วนะเอ้ยอะไรอีกโอ้โห ได้ Lich ว่ะแหม่ประเดิมมาได้ริชเนี่ยมันน่าจะได้แบบมันน่าจะได้ของดีแล้วนะได้ Lich ออกมาแล้วเนี่ยจัดมาอันใดอิงจัดมา จัดมาเลยอันใด อันใดอิง Shadow Fiend ก็ได้ มาเลยมาโอ้โหชาโดฟินกูไปแล้วสัตว์อย่าแล้วเอาอันใดอีกโอ้โห เหยียดผมเหยียดแม่มึงเอ้ยก็ถือว่าโอเคแต่ถามว่าอยากได้ไหมไม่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 อยากได้เลย <laughs> ไม่อยากได้แม้แต่นิดเดียวเลยนะเออโอเคเอาได้ก็ถือว่าได้แล้วกันนะยังเหลือตั้งสิบสามกล่องนะสิบสามกล่องอ่ะเปิดไปไม่คิดมากพูดเลยไม่คิดมากมาเลยไม่คิดมากพี่ดิอันยังไงยังไงก็ได้ยังไงก็ได้จัดไปบุกโอ้โหมึงให้กูหน่อยก็ได้เหี้ยเอ้ย Winter Wyvern นะ Winter Wyvern คิดไปแล้วแหละว่าห้ากล่องแรกเนี่ยมันต้องได้พวกตัวประกอบแต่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 พูดตรงๆจากใจว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วในชีวิตเนี่ยผมขอได้ไหมอ่าผมขอที่ได้ไหมผมขอให้มันแบบว่าห้ากล่องแรกเนี่ยให้มันเปิดเซอร์ไพรส์ได้ rare เลยอย่างนี้นะเออให้มันได้อย่างนี้มั่งนะว้าวฮะเราอยู่กันมาด้วยเราอยู่กันมากี่ปีแล้วเนี่ยฮะตั้งแต่ไอฟอกทำโดต้าเนี่ยมันก็เป็นแบบอะไรที่แบบว่าเราก็อยู่ด้วยกันมานานนะมันอยู่ด้วยกันมานานเข้าใจไหมฮะตั้งแต่โดต้าหนึ่งตั้งแต่สมัยเอจิตยังขายในร้านค้าตั้งแต่สมัยซุดยังกดท่าสามได้เราก็อยู่กันมาตั้งนานแสนนานแล้วทำไมถึงไม่ยอมประทานให้เราเลยฮะโอ้โห มามามาจัดมาจัดมาเลยอย่างนี้ดิใจใจเปล่าใจใจหรือเปล่าอ่ะมึงใจใจหรือเปล่าจัดมาดิอันใดเองโอ้โหเย้ยทำไมกูต้องได้มึงวะฮะไอ้ <laughs> ฮะไอ้ไอ้หนุ่มตัดยาง <laughs> เหมือนไปตัดยางตัดอ้อยเลย <laughs> มึงใครดีไซน์มึงออกมาว่ามึงถามกูทีดิ มามาพี่น้องชาวไทยมาพี่น้องชาวไทยมีน้องๆบอกว่าพี่บูมครับอย่าไปกดตรงตัวมันนะครับไปไปกดไปกดตัวอื่นนะครับพี่อาจจะได้ของแรเอาได้แล้วกันนำมาจัดมาเลยน้องนะพี่มั่นใจประทับใจในนมของน้องน้องจัดมาน้องเรื่อยๆชิวๆชิวๆเลยพี่ chilling chilling เลยจัดมาเลยชาร์ฟินโอ้โหสัตว์ อืม เวล up โชว์เลย <laughs> มันโหดขนาดไหนมันเปิดจนเวล up เนี่ยฮะมึงว่ายังไงวะโอ้โห up อย่างนี้นี่ต้องจัดมาแล้วมั้งจัดมาแล้วมั้งอย่างนี้เนี่ยฮะโอ้เวลต่อไปเป็นคิมสันการ์ดด้วยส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 วยฮะจัดมาบุ้มสิบกล่อง สิบกล่องอ่ะรีมาอีกแล้วห้าตัวไอสัตว์เอ้ยกูจะได้ไหมว่าชาตินี้ชาตินี้ จัดไปบูมไหมบูม ชาโดฟินมองมาบูมมองมาชาโดฟินมองมาเลยลุกลุกมาทางนี้ทางนี้ทางนี้หันมาหันมาเออหันมาปันนั้นแหละสุดยอดแน่นอนน้องเอ้ยมาแล้วปันนี้ต้องมาแล้วชาโดฟินชาโดฟินไอ้ชาโดฟินเหรอชาโดฟินไอ้ชาโดฟินเอาเย็ดพอมึงเอ้ย ควายมีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึง อยู่ทุกครั้งที่มองดาวมีแต่คิดถึงโอ้โหเหี้ยเอ้ยมึงไม่คิดถึงกูหน่อยเหรอวะไอ้สัตว์เอ้ยเริ่มเริ่มมาแล้วเริ่มมาอารมณ์เริ่มมาแล้ว กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนแป๊บนึงแป๊บแป๊บแป๊บ เครียดแล้วเครียดแล้วหัวเริ่มร้อนแล้ว อุตส่าห์เปิดแอร์ไว้สิบเก้าองศาตอนนี้นี่ตัวกูนี่ไปสี่สิบองศาแล้วร้อนร้อนเกินร้อนเกินแล้ว เริ่มเครียดแล้วไม่ไม่ไม่คิดจะให้กูหน่อยเหรอฮะ มึงบ้าปะวะเฮ้ยไอสัตว์ โอ้ หายากมากหายากยิ่งว่าไม่ใช่หายากมากหายากยิ่งนั่นแหละไอสัตว์หายากเหี้ยจัดมาอันใดอีกนะอันใดอีกอันใดอีกเออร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 อปากรอปากขยับมาหนึ่งเอาห้าทีเอาสองเอาปากขยับเอาสามอ่ะสามทีละอ่ะอ่ะสี่อ่ะสี่อ่ะสี่ขยับอีกครั้งหนึ่งขยับครั้งเออห้าแล้ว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 จัดไปเลยบูมจัดไปเลยผ่านนี้เลยมาแน่นอนบูมเอ้ยพร้อมมามา ไอ้เหี้ยเอ้ยมาหาพ่อมึงเลยไอ้ดราก้อนบอลไอ้สัตว์ตายไอ้บูมเอ้ยบูมบูมตายแน่นอนบูมเอ้ย มาเลยมึงเอ้ย มาเลยบูมเอ้ยต้องมาแล้วบูมเอ้ยมันนี่ต้องมาแล้วเอ้ย ทำไมถึงทำกับกูอย่างนี้ Motherfucker มา ต้องมาแล้วบูม มาเลยกดเชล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 ครับเชลเชลจัดไปชาโดฟินโหยอันใดอีกไอ้เหี้ยเอ้ย เอาละเว้ยทีนี้ไว้ ห้ากล่องสุดท้ายเหลืออยู่ห้ากล่องสุดท้าย เหยียดผม กูเครียด กูเครียด ไมเกรนกูขึ้นเลยเหี้ย เหยียดผมหากล่องสุดท้าย ต้องจัดไปแล้วมั้งอย่างนี้ฮะจัดไปจัดไปจัดไปไม่มองไม่มองหลับตาหลับตากูหลับตาแล้วกูหลับตากูหลับตามาแน่นอนอย่างนี้นี่มาแน่นอนต้องมาแล้วมันต้องมามันต้องมาหลับตาหลับตาไม่ไม่มองกูไม่มองกูไม่มอง มาไหมมาไหมวะมาไหมมาไหมวะไม่แน่เลยติโอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย ติดใจลีลาพี่เหรอน้องฮะมาจังเลยเนี่ยอยากโดนเล่นยังไงฮะติดใจอะน้องฮะ จัดไปบุ้ม จัดไปชิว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  จัดไปมามาแน่นอนอย่างนี้นี่มาโอ้โห ควาย ไม่คิดไม่ฝันเมื่อเธอผ่านเข้ามา เหมือนว่าสายตาฉันเองมองไม่เห็นใครใคร กู เหลืออยู่กองสุดท้าย Finally คนเราเนี่ยครับมันก็ไม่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 ประสบความสำเร็จเป็นซะทุกอย่างแล้วนะครับแต่ผมเชื่อครับผมเชื่อนะครับว่าความพยายามของคนเราเนี่ยเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยยังไงยังไงเนี่ยมันก็ต้องได้สิ่งที่ตัวเองต้องการอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าผมเชื่อในความเป็นไปได้ครับผมเชื่อในเทพเจ้าที่ชื่อว่าความเป็นไปได้ นะครับตัวผมเนี่ยยึดมั่นมาตลอดนะครับว่าถ้าทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราทำด้วยความตั้งใจเนี่ยผมรับประกันเลยว่าไม่ว่าอุปสรรคจะยากเย็นสักแค่ไหนไม่ว่าเราต้องฝ่าฟันสักเพียงใดมันก็ต้องมาหายาวอย่างแน่นอนมาหาเรามาเลย โอ้ยสัตว์เอ้ย สำหรับวันนี้ผมบ่าวบูม ลากันไปก่อนนะครับนะ ไว้เจอคลิปหน้าครับ เจ๊งอีกแล้ว
Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous.